ไปอยู่นำกัน เอาไปเลี้ยง ไปอยู่นำกัน ไปค้ำไปคูณนะครับ ขอเด้อ นะครับ ธรรมชาติเขาค่อยๆ ฟื้นโตนะครับ มีน้ำ มีปลากังนะครับ บางอันผมเห็นอยู่ปลากัง ปลากังก็คือปลาค่อภูเขานะครับ ปลาช่อน ปลาช่อนภูเขา ก็ถ้าบ่มีการตัดไม้ทำลายป่านะครับ ธรรมชาติเขาก็สิค่อยๆ ฟื้นโตเองนะครับเนาะ ก็ช่วยๆ กันรักษาป่าไม้ ว่าป่าไม้ให้อาหารบ่ครับ อาหาร เป็นพวกเห็ด พวกของป่าแหละครับ ของป่า ช่วยๆ กันรักษานะครับ ก็ตัดได้อยู่ครับ ตัดอยู่ ตัดได้อยู่ ตัดมาใช้ประโยชน์ก็เป็นไม้ที่ปลูกเองเข้าไปนะครับ ในฮั้วในสวนบ่ครับ ในไฮ่ในนาเจ้าของบ่ครับ เผาเถ้าเผาถ่านมัน เทิงภูเทิงผา เทิงภูเทิงผา ใช้นำกัน ส่วนรวมกะช่วยกันรักษาเนาะครับเนาะ อย่ามาตัดเถาะเนาะครับเนาะ จ่งไว้ให้ลูกให้หลานมาเบิ่งนะครับ ทุกมื้อนี้ก็โลกมันร้อนครับ โลกมันร้อน ลูกหลานเฮาสิอยู่จั่งใดเนาะครับเนาะ ต่อไป คิดเอาส่ำนี้แหละครับ ก็ช่วยๆ กันรักษาไว้เนาะครับเนาะ ป่าไม้ มีป่าดีที่สุดครับ ครับ ก็ไปหาเบิ่งไม้ด่างต่อเลยครับ ครับมาฮอดตรงนี้ก็ ผมเห็นไม้ด่างชนิดหนึ่งครับ ไปเบิ่งกันครับ มันเป็นหยัง มันเป็นไม้หยังครับ ไม้ด่างครับ ครับ เพื่อนๆรู้จักก็ คอมเมนต์มาบอกเลยครับ นี่ครับ ด่างธรรมชาติเลยครับ งามเลยครับ เราจะเก็บไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขุดเอาครับ อาจจะขุดเอานะต้นนี้ เดี๋ยวขากลับค่อยเอานะครับ ต้นนี้บ่เอาเถอะ แล้วก็ผมก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็ผมก็ พ้อเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ มันเป็นชนิดใดครับผมพาไปเบิ่งครับ เสน่ห์จันทร์ กอใหญ่พร้อมครับกอใหญ่พร้อม โอ้ยหนามเล็บแมว กอใหญ่พร้อม เนี่ย เนจันทร์บ่น่าสิแม่น คือสิบ่แม่นจันทร์เขียวดอกครับ กอใหญ่อยู่งามอยู่ครับกอใหญ่ กอเขา กอใหญ่งามอยู่ ครับ บ่ด่าง บ่ติดด่างนะครับ ไปหาไม้ด่างนะครับเนาะ หาติดด่าง ขอนี้ก็คือสิบ่เอาดอก น่าจะเป็น บ่มั่นใจครับ เสน่ห์จันทร์เขียวก็บ่แม่นนะครับ บ่มั่นใจ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าครับ เลาะไปเรื่อยๆ นะครับ เขาพ้อชันโรงนะครับเนาะ ชันโรง แต่นอกจากชันโรงแล้วก็ข้างบนขึ้นไปนั่นครับ ข้างบนขึ้นไป ผมว่าเสน่ห์จันทร์เนี่ยครับ เสน่ห์จันทร์ มันสิเป็นเสน่ห์จันทร์หยังเท่านั้นล่ะครับ ไปเกิดที่ว่าเทิงต้นไม้ไหมครับ ต้นบก ต้นกระบกไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเบิ่ง จะขึ้นได้บ่ หาวิธีขึ้น ขึ้นจั่งใดนะครับ บังเอิญว่ามีดก็บ่มีครับ คิดว่าจะมาเอามีดที่เจ้าของเฮ็ดเหี่ยไว้ เฮ็ดได้น้อ อยู่ขึ้นไปเบิ่งอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นเสน่ห์จันทร์ เป็นเสน่ห์จันทร์อิหยัง เรื่องต้นไม้ เดี๋ยวมันต้องขึ้นไปเบิ่งไหมครับ เนาะ หาวิธีก่อน แต่ผมมีเลื่อยอยู่ดอกครับ มีเลื่อยอยู่ มันอาจจะใช้เลื่อย หาตัดไม้มาผาดขึ้นไปเบิ่งนะครับ จักมันเป็นบอนหรือว่าเสน่ห์จันทร์ชนิดใดแล้วครับ แต่ว่าผมก็คือสิเอาแล้วครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ นะครับ นี่หม่องเขาอยู่นะครับ หม่องเขาอยู่ ไปอยู่นำกัน เอาไปเลี้ยง ไปอยู่นำกัน ไปค้ำไปคูณนะครับ ขอเด้อ แน่นนี่ล่ะ โอเค โอ้ย ตายเลย ตายเลย หมดกันเลยครับ ขาด โอ้ย แม่นเอาก็คือสิได้แต่เหง้าเนาะครับเนาะ เหง้า ไปเลี้ยงเอาไหม โอ้ย ตาย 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 ได้เหง้าครับ คิดว่ามันสิแน่นปานนั้น โอ้ย ตายเลย เสียดายเด้อบาดนี้ ได้ไข่ครับ ไข่มัน เสียหาย โอ้ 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 สาขึ้น เป็นบอนชนิดใดครับ เพื่อนๆ ฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ คอมเมนต์มาบอกนะ เกิดอยู่เทิงต้นกระบกครับ ได้ปีนไปเอา ได้ไข่ มันแน่นครับ ดึงเอาแล้วมันขาด ในหัวเขา เหง้าเขาสามหัวครับ หัวใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ สามเหง้า ขออนุญาตนำไปเลี้ยงเด้อ ไปอยู่นำกัน ค้ำมาคูณครับ ไปหาไม้ด่างต่อ อยู่ใกล้ๆ นี่ก็มีกอหนึ่งนะ คือบ่แม่นเสน่ห์จันทร์นะครับ เป็นจงอางนะครับ จงอาง กอน้อยอยู่ คือจะบ่เอาดอกครับ ครับ ก็สรุปแล้วก็ได้แต่บอนสามไข่เนาะครับ สามเหง้าสามไข่นะ สำหรับไม้ด่างก็มีแต่เห็นแต่ตอนแรกๆ นั่นแหละครับ เป็นไม้ด่างคล้ายๆ สาวประเภทสาวน้อยปะแป้งนะครับ ไม้ด่าง ตอนต้นๆ คลิปนะครับ แล้วก็พวกบอนศอกบอนไซก็บ่ถืกใจไหมครับ บ่ถืกใจก็เลยบ่เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ